สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ยายสิเฮ็ดหยัง มาเบิ่งเด้อ มื้อนี้ยายจะผัดหมี่ผักกระเฉดค่ะ อันนี้คือเซสซารี่เนาะ บาดที่นี่ยายสิปรุงให้เบิ่งเด้อ เพราะว่าสูตรของยายสิต้องปรุงก่อนแม่พี่น้อง เอาช้อนไปขึ้นเนี่ยค่ะ อันนี้น้ำมันอะไรคะป้าฟ้า
อันนี้ไม่ใช่น้ำมันค่ะ หน้าซอสฝาเขียว
ซอสนี่เขาเจ้าเอิ้นซอสดิพี่น้อง ใส่ซอสลงไปเป็นจึ๊บ ช้อนหนึ่งเด้อ แล้วแต่ล่ะค่ะ อันนี้ก็ช้อนหนึ่งค่ะ อันนี้ตราเด็กสมบูรณ์ เอ้า บ่ช้อนหรอก บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง ยายสิปรุงก่อน ยายจั่งสิเอาไปผัดเนี่ย อันนี้น้ำมันหอยเนาะ ใส่ลงไปเลย ประมาณเนี้ย กะเอาเลยพี่น้อง กะเอาเลย หยอดน้ำมันไปนิดนึงเด้อ มันจั่งบ่ติดกระทะ อันนี้สูตรของยายลมเอง โคเลโคเลโคเล โอ้ย รส ชูรส ชูรสใส่หน่อยค่ะ ชึบ ต้องใส่ ต้องใส่ชูรส ไม่ใส่ไม่ได้นะ แต่ยายก็สิเอาเนี่ย คลุกคลุกคลุกค่ะพี่น้อง ให้มันเข้ากัน คลุกให้มันเข้ากันเนาะ อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปคนในกระทะ พอหลังจากนั้นยายสิ
ซีอิ๊วหวานด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ ยายสิตำนี่ก่อนพี่น้อง ยายใส่บักพริก บักพริกขี้หนูสวนนี่ ใส่ลงไปเลย โอ้ เผ็ดกันมันลูก เบิ่ง อันนี้กระเทียม บ่ทุบเลยดิค่ะ เอ้ย บ่แกะเปลือกเลย ใส่แบบนี้สิ แล้วมันจะหอมจ้ะพี่น้อง จะหอม
ใส่น้ำตาลทรายสักหน่อย
ใส่น้ำตาลทรายสักหน่อยค่ะพี่น้อง จริงๆ ยายก็ไม่ชอบหวานนะ อะไรแล้วแต่เด้อ เพราะว่ายายใส่ประมาณเนี้ยพอ เพราะว่ายายไม่ค่อยกินหวาน เพราะมีความหวานอยู่แล้วว่าซั่นเนาะ ว่าไปค่ะพี่น้อง แล้วก็ต้องใส่ซีอิ๊วหวานนำดีค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วแต่เราเนาะ ประมาณนี้แหละ มันสิเส้นดำๆ แน่นึง มันสิได้งามๆ เลยพี่น้อง เนี่ย เราก็คลุกคลุกคลุก เดี๋ยวจะไปคลุกในกระทะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นสูตรแบบของยายลมนะ จริงๆ แล้วสูตรนะ มันบ่ได้ตายตัวเด้พี่น้อง มา บัดทีนี้เปิดกระทะเพิ่น แป๊บ เปิดเลย เดี๋ยวกดรอกระทะฮ้อนสักครู่ค่ะ แวบ น้ำมันยายบ่ใส่หลายปานใดเด้ เพราะว่า อึ๊บ ชูแวบ สูตรของยาย ยายจะต้องเอากุ้งไปโคเล่โคเล่ก่อนนะพี่น้อง ยังไงล่ะ โอ้โห ต้องเอากุ้งไปโคเล่โคเล่ก่อน อันนี้สูตรของยายลมนะคะ ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดก็ได้เด้อพี่น้อง ชึบ ยายต้องเอากุ้งขึ้นมาก่อน ตัวมันจะได้สวยงามว่าซั่นเนาะ แม่นเอาแม่นอีหลีเด้อพี่น้อง พอหลังจากนั้นยายก็จะเพิ่มน้ำมันนิดหน่อยค่ะ ชึบ ใส่ลงไปแล้ว เสร็จแล้วยายก็จะตามด้วยพริกที่เราตำเอาไว้เลยนะคะ ผู้ใดอยากตามเด้อ อื้อหือ หอมหอม เป็นไงล่ะ ทะเล ยายก็จะใส่ลงไปเลย อันนี้คือสูตรผัดหมี่ผักกระเฉดของยายลมนะคะ เป็นยังไงล่ะ ปิดโทรศัพท์ไว้ก่อนนะ ไงพี่น้อง หน้าตาแบบโอเคป่ะคะ หน้าตาโอเคเลยนะเนี่ย ยายก็จะใส่กระเฉดลงไปเลยค่ะ ว้าบ อื้อหือ ผักกระเฉด ใส่ผักกระเฉดลงไปเลยจ้า กระเฉดสวนหนึ่งเลยพี่น้อง เป็นไงอะหน้าตา เป็นไงล่ะพี่น้อง อื้อหือ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ จวดค่ะพี่น้อง พี่น้อง มีคนถามยายว่าจวดนี่คืออิหยังว่าซั่น เอา จวดก็คือกินตั๊วเนาะ <laughs> โอ้ย หาลางเทื่อเขาเจ้า อันนี้ยายใส่บักนาวไปนำนี่พี่น้อง ผัดหมี่ผักกระเฉดนะ อร่อย อุ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อนเด้อพี่น้องชาวยูทูบเบอร์ อยากอวด อยากอวดเบิ่งแหน่ โอ้โห ผัดหมี่ผักกระเฉด โดยฝีมือของยายลมค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง เอ้ย ฮ้อน อื้อหือ แซ่บๆ ค่ะ แซ่บๆ ไง ขออนุญาตใส่มือได้พี่น้อง อร่อย อื้อหือ แซ่บแซ่บพี่น้อง ลองไปผัดเบิ่งเด้อ ยายใส่น้ำมันงานำ ใส่น้ำมันงาหมักไปที่ตัวกุ้งนะ อร่อย เนาะ แซ่บ โอเคค่ะ เดี๋ยวพ้อกับยายใหม่ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติด